สวัสดีค่ะ ชื่อ Nat Nutnicha แสนช่างนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบแปด ค่ะ เรียนอยู่ชั้นม ห้า นะคะ โรงเรียนราชวินิตบางเขนค่ะ ไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะคะ ก็จะเล่นกีตาร์ เล่นดนตรี เล่นกีฬาค่ะ งานที่ผ่านมาก็เป็น extra ตัวประกอบให้กับโฆษณาแฟนต้าค่ะ ตัวตนของแนทเป็นคนร่าเริงแจ่มใส เข้ากับคนอื่นได้ง่ายอะไรอย่างนี้